ลงบ้านสันป่าป๋วยครับ มารถไฟฟ้าครับวันนี้ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า โอ้พี่นัทตามหลังมาติดๆ <laughs> รถไฟฟ้าพี่รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า <laughs> ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ฮิฮิว โอ้โห ถลาย ฮึบ ฮึบ แหม เดี๋ยวรอสมาชิกนิดนึง นี่พี่นัทก็ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะพี่พศก็รถไฟฟ้า <laughs> อ่าของผมยังมีแบตอยู่ <laughs> รถไฟฟ้า มาหานะเธอ ฮึบ ฮึบ ค่อยๆไปครับ นี่คือความคลาสสิกของเส้นทางนี้ ลงอย่างเดียวลงอย่างเดียว เบรกเริ่มตึงๆแล้ว เริ่มไหม้นั่นเอง เพราะเราไม่ได้ใช้ Engine Brake ต้นตีนเป็ด เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ร่องไหน ฮิฮิว แม่ เฮ้ย บรรยากาศดีมีผีเสื้อ มีเถาวัลย์ แล้วก็มีรถไฟฟ้า เนี่ยต้นไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ โอ้โห นี่ เนี่ยใหญ่ไหมใหญ่ไหม แทงเล็กน้อย เพราะเราไม่มีคันเร่งเปิดส่ง <laughs> เห็นแล้วมันเขี้ยวใช่ไหมพี่ อย่าเอาขึ้นใช่ไหม ดูดีๆ เฮ้ย ไหวไหม <laughs> ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแล้ว อยากเล่นอีกอ่ะ อยากเล่นอีกอ่ะ โอ้ลงห้วยล่าง ขอบคุณโกรโปครับ ที่ไม่ error ตอนนี้ ธรรมดาและช็อตสำคัญสำคัญมีปัญหาตลอด โอเค พี่พศโอ้รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า <laughs> โอเค จบก่อนข้ามห้วยแล้วหนังชีวิต